สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้มีอะไรมาแนะนำกัน มาดูกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อยากจะมาแจ้งเตือนสำหรับเพื่อนๆ ที่ได้รับข้อความแปลกๆ แบบนี้นะครับ สวัสดี เรามาจากกระทรวงพาณิชย์ของ Shopee เราขอเชิญคุณทำงานเสริมที่บ้าน หาเงินง่ายๆ วันละ 3,000 ด้วยมือถือ แล้วเงินเดือนออกวันเดียวกัน สนใจสามารถแอดไลน์มาได้เลย แล้วก็ให้ไลน์ ID มานะครับ ถ้าเพื่อนๆ เจอข้อความแบบนี้ ไม่ต้องตอบกลับ ไม่ต้องไปแอดไลน์นะครับ เพราะว่าต้องเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอน ถ้าเจอข้อความแบบนี้นะครับ ให้กดลบ และแจ้งสแปมไปได้เลย เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะต้องเป็นมิจฉาชีพ ที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อจะหาข้อมูลจากมือถือของเราได้นะครับ ถ้าเราไปกดยอมรับอะไรก็ตามที่ลิงก์พวกนี้ส่งมา เท่ากับเราอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลในมือถือของเรานะครับ เป็นข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าถ้าข้อความแบบนี้ส่งไปหาคนที่ไม่รู้เรื่อง เช่นเด็กหรือคนชรา เขาอาจจะกดให้ข้อมูลไป ซึ่งอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้รับข้อความแบบนี้ให้กดลบและกดรายงานไปเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Hug-net อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Hug-net นะครับ มีความรู้สาระดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ มาฝากตลอดนะครับ สวัสดีครับ